สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นขอแจ้งก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมเป็นการทำล่วงหน้านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ผมยังไม่รู้ผลสกอร์ของบอลคู่ไหนเลยนะฮะ รวมถึง ผลของคนที่ได้รับรางวัลนะฮะในการร่วมทายผลสกอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ได้รางวัลรู้ตัวว่าได้รางวัลนะครับผมก็ทักมาหลังไมค์ให้ผมได้เลยนะ ตรวจการบ้านกันเองนะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็รบกวนฝากกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ รวมถึงใน ไลน์ แอด แอดปอมแปดแปดด้วยนะฮะ ของดีมีในนั้นเพียบนะครับ ผมให้ทีเด็ดเน้นๆวันละตัวทุกวันนะครับผม โอเค คราวนี้มาดูฟุตบอลวันพุธกันดีกว่านะครับ น่าสนใจผมพูดเลยวันนี้น่าสนใจมากนะครับ ในส่วนของฟุตบอล Premier League อังกฤษครับผมมีอยู่ สอง คู่นะฮะตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับไบรตันเปิดบ้านเจอกับเชลซี แล้วก็ตีสองตรงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ อันนี้คือ สอง คู่จาก Premier League ครับ แล้วก็อีก สอง คู่ที่ผมหยิบมาจากศึกลาลิก้าลีกสเปนนะฮะตีสามตรงทั้ง สอง คู่เลยครับเซลตาบิโกเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาและเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับและวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ กิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะครับ วันนี้ สาม คู่ที่จะเอามาจับนะฮะก็คือ สอง คู่จาก Premier League นะครับไบรตันเชลซีแมนยูกับนิวคาสเซิลและ หนึ่ง คู่จากลาลิก้าลีกสเปนนะครับ ก็ขอเป็นคู่เกตาเฟ่กับแอตเลติโกมาดริดละกันนะครับ สาม คู่นี้ครับทายผลสกอร์ให้ถูกต้องติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้เรียบร้อยนะครับผมทำถูกต้องครบถ้วนตามนี้ก็รับไปเลยครับ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ หนึ่งหมื่น บาทครับสำหรับท่านไหนที่เป็น วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับเอาเงินหมื่นไปเลยฮะคู่ปลอบใจ สองร้อย วันนี้ขอไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลแล้วกันนะครับ เอาใจเด็กผีกันสักหน่อยเนาะบอกเลยว่าวันนี้สนุกทุกคู่แน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่เป็นบอลมีผลนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวไปเริ่มตะลุยข้อมูลทั้ง สี่ คู่กันเลยครับ เอาเป็นฟุตบอล Premier League อังกฤษกันก่อนแล้วกันนะครับ คู่ที่เตะเร็วหน่อยก็ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับไบรตันเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันปัจจุบันอยู่ที่ สิบ ครับ สามสิบหก นัด สี่สิบแปด คะแนนครับ ยิง ห้าสิบสี่ เสีย ห้าสิบแปด ครับ ประตูได้เสียติดลบอยู่ สี่ ลูกนะครับผม ก็แน่นอนแล้วนะฮะว่าพวกเขาไม่มีลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ เล่นให้จบครบตามโปรแกรม แตกต่างจากทั้งฝั่งของเชลซีครับ ทีมเยือนเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับ เจ็ด นะครับ สามสิบหก นัด ห้าสิบเจ็ด คะแนน ยิง เจ็ดสิบสาม เสีย หกสิบเอ็ด ครับ ประตูได้เสียบวกอยู่ สิบสอง ลูก คือถ้าเกิดว่ากันตามหลักเกณฑ์จริงๆ เชลซีควรจะต้องแซงนิวคาสเซิลครับ ขึ้นไปอยู่อันดับ หก นะฮะ เพื่อไป ตะลุยศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือว่าฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กนะครับผม แต่จริงๆแล้วในพื้นที่อันดับ เจ็ด ก็ยังมีลุ้นอยู่นะ ที่จะไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ขอแค่ฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบชิงฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์นะฮะ ไอโควต้าตรงนั้นก็จะมาตกอยู่ที่ทีมอันดับ เจ็ด ใน Premier League แทนนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยังไงต้องช่วยตัวเองไว้ก่อนฮะผลงานเชลซีช่วงหลังถือว่าดีมากนะครับผมพวกเขาชนะมา สาม นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ก็ชนะสเปอร์ สองศูนย์ ชนะเวสต์แฮม ห้าศูนย์ ครับ เกมล่าสุดนี่บุกไปเยือนฟอเรสต์ก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆ แต่ก็สามารถบุกไปเอาชนะได้ครับ สาม ประตูต่อ สอง ครับ ขณะที่ไบรตันครับ ก็มีช่วงที่แย่นะครับ น่าจะผ่านมาแล้วมั้งเพราะว่าสองเกมล่าสุดก็ไร้พ่ายนะพวกเขาเปิดบ้านชนะวิลล่าได้เฉยฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ตามด้วยบุกไปเยือนแล้วก็เสมอนิวคาสเซิลนะครับได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเลยเนี่ยทางด้านของไบรตันเนี่ยไม่ชนะใครมาหกเกมติดต่อกันนะครับผมฤดูกาลนี้ถือว่ามาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดดูตามมาตรฐานทีมจริงเนี่ยไบรตันก็ควรจะอยู่ในจุดเนี้ยประมาณนี้แหละแต่เพียงแต่ฤดูกาลก่อนพวกเขามาดีมากๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะส่วนคู่นี้ครับเจอกันแล้วใน แมตช์แรกที่บ้านเชลซีนะครับที่กรุงลอนดอนก็เป็นเชลซีเอาชนะไปได้ก่อนสามประตูต่อสองครับผมเจอกันสามครั้งล่าสุดนี่เชลซีชนะหมดเลยนะแต่ถ้านับแค่เฉพาะเจอกันที่สนามแห่งนี้ในบ้านของไบรตันนะครับห้านัดหลังสุดเชลซีเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับไบรตันชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปสามเกมฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่งานง่ายสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะคราวนี้สภาพความพร้อมตัวผู้เล่นครับเชลซีตัวเจ็บนี่โอเซตเดิมเลยครับผมอ่านจนเบื่อนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสเวสลีย์โฟฟาน่าโรเมโอลาเวียนะฮะจูเมกาแล้วก็เบนชีเวลครับตามนี้เลยนะครับบางตัวอาจจะมีเช็คฟิตรอลุ้นลงสนามได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาว่ากันส่วนทางฝั่งของไบรตันครับตัวเจ็บเยอะเหมือนเดิมครับฤดูกาลนี้น่าสงสารมากๆคาอุรุมิโตมะซอลลี่มาสเจมินเนอร์อันนี้คือในส่วนของเกมรุกนะครับกองหลังนะครับผมก็เจ้าฟันเฮเก้ก็ยังคงเจ็บลงสนามไม่ได้รวมถึงโจเอลเวลมันด้วยนะครับผมที่เพิ่งจะเจ็บเพิ่มมาอีกหนึ่งรายในแผนเกมรับนะฮะนอกจากนี้อีวานเฟอร์กูสันก็เป็นอีกหนึ่งเกมรุกครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมไบรตันผมว่าน่าจะมีปัญหาแน่ๆในเรื่องการจัดทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผนเกมรับนะครับผมมันขาดไปเยอะนะฮะก็คาดว่าวันนี้ครับโรเบโตเดอร์เชบี้จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของบาร์ตวัตบรูเกนนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ครับเป็นอดัมเว็บสเตอร์กับลุยส์ดังแบ็คขวาทาริกแลมตี้แบ็คซ้ายอีกอร์ฮูลิโอกลางรับคู่เป็นปาสกาลกรอสกับบิลลี่กิลมอร์ครับเกมรุกสามตัวจะเป็นไซมอนอันดริงกาฮูลิโอเอนซิโซแล้วก็ฟาคุนโดโบเนเต้นะฮะหน้าเป้าวันนี้ก็จะใช้เป็นแดนนี่เวลเบกครับผมใช้ชุดนี้มันสักพักแล้วล่ะส่วนทางฝั่งเชลซีครับมาริซิโอโปเชตโนวันนี้จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับเป็นเพโทรวิชนะเซนเตอร์ฮาล์ฟใช้เป็นเทรโวชาโลบาจับคู่กับเบอร์โนบาดิชิลหรือว่าบาดิเชเล่นะครับแล้วแต่อ่านเลยนะแบ็คขวาเป็นมาโลกุสโตครับแบ็คซ้ายเป็นมาคูคูเรยากลางรับเป็นมอเซสไซเซโดกับคอนโนกาลักเกอร์ครับเกมรุกสามตัวบนครับเป็นโนนี่บาดูเอเก้โคพาเมอร์แล้วก็มิไฮโลมูดิกครับส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะฮะซึ่งเกมนี้ทีมที่น่าจะเน้นเป็นพิเศษก็คงหนีไม่พ้นทั้งฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่มีผลงานในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าผลงานของพวกเขาอ่ะจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับถ้ามองโดยภาพรวมแต่ถ้าพูดถึงเกมในบ้านเนี่ยฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้ให้กับสามทีมเท่านั้นนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลสองทีมลุ้นแชมป์นะแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแค่นี้จริงๆครับถ้าพูดถึงฟุตบอลลีก แต่ถ้ารวมถึงรายการอื่นๆ ก็อาจจะมีทางด้านของ เอ เค เอ เทน อีกทีมนึงนะในฟุตบอลยุโรปเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยเกมในบ้านของไบรตันครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับน่ากลัวครับขณะที่เชลซีเกมเยือนเนี่ยถ้าใครได้ดูจริงๆถือว่ากระท่อนกระแท่นสุดๆนะแล้วก็เสียประตูแทบจะทุกเกมเลยครับเอาเกมเยือนของเชลซีเนี่ยนะสิบนัดหลังสุดคือเสียประตูทุกเกมอ่ะเออเอาอย่างนี้ดีกว่าฤดูกาลนี้นี่ผมยังไม่แน่ใจว่าเก็บคลีนชีทได้หรือยังเก็บได้กี่แมตช์นะครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะเยอะอ่ะบุกมาเยือนไบรตันวันนี้ครับต่อให้เจ้าถิ่นเนี่ยจะไม่มีตัวผู้เล่นตัวหลักหลายรายครับแต่เราก็เห็นมาแล้วว่าช่วงสิบแมตช์ที่ผ่านมาที่ไม่มีตัวหลักอย่างพวกคารุมิโตมะซอลิมาชอะไรพวกเนี้ยภาพรวมของพวกเขาก็ยังทำได้ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าอยู่ในจุดที่เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าได้เนี่ยคือผมว่าเจอเชลซีก็ไม่น่าจะยากนะอืมคือประเด็นหลักคือเกมในบ้านเขาดีอันนี้คือความชอบของผมนะครับที่มีให้กับไบรตันในค่ำคืนนี้ละกันเชลซีอาจจะดูดีขึ้นก็จริงในช่วงหลังๆครับแต่ผมว่าเจอกับไบรตันวันนี้ไม่น่าจะถึงขั้นชนะและผมมองว่ามุมเสมอเนี่ยถือว่ามีสูงมากๆเลยครับอ่านว่าเสมอเท่านั้นเลยคู่นี้นะฮะนึกไม่ออกจริงๆว่าใครจะชนะอันนี้คาดเดาลำบากดังนั้นอัตราต่อรองครับเปิดมาเนี่ยเชลซียังคงบุกมาต่ออยู่นะครับตามทรงปอปอคู่นี้ผมขอแนะนำให้ลงทุนทางฝั่งไบรตันเจ้าถิ่นดีกว่านะครับผมเชื่อว่า ไม่น่าแพ้คาบ้านแล้วกันดูแล้วจบเสมอแล้วกินครึ่งไปนะฮะคู่นี้ชี้ไปที่ไบรตันแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดก็คิดว่าเสมอกันไปแบบมีสกอร์ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและอีกหนึ่งคู่ใน Premier League อังกฤษครับเวลาตีสองตรงอันนี้คู่ปลอบใจสองร้อยบาทของเราด้วยนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลครับทั้งสองทีมเนี่ยคือบอกตรงๆมีผลมากๆนะฮะต่อการจัดอันดับแล้วก็เป็นคู่แข่งกันโดยตรงเลยครับคือทางฝั่งของแมนยูเจ้าถิ่นครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่แปดฮะสามสิบหกนัดห้าสิบสี่คะแนนยิงห้าสิบสองเสียห้าสิบหกนะครับประตูได้เสียติดลบสี่ลูกขณะที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับรั้งอยู่ที่อันดับหกครับสามสิบหกนัดมีห้าสิบเจ็ดคะแนนยิงเจ็ดสิบเก้าเสียห้าสิบเจ็ดประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบสองลูกถ้าดูจากตารางคะแนนนี่คือมีเชลซีทีมเดียวที่อยู่กั้นกลางทั้งสองทีมอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้กับคู่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันลิงก์กันโดยตรงเลยนะฮะแย่งชิงอันดับหกกันครับหรืออย่างน้อยที่สุดคงต้องอันดับเจ็ดเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์โควต้าที่เจ็ดมันก็จะได้ไปฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยนอกจากจะพยายามรักษาอันดับตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่จะแซงท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับห้าขึ้นไปเล่นศึกฟุตบอลยูโรปาลีกด้วยฮะแหมผมว่าคู่นี้นี่สนุกอะบอกเลยแต่สถานการณ์ของเจ้าถิ่นแมนยูช่วงหลังๆก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคือพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมาสามเกมรวดแล้วนะครับผมแล้วสองเกมล่าสุดเนี่ยคือการแพ้รวดด้วยนะครับให้กับคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อสี่ตามด้วยแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะ ช่วงหลังปัญหาตัวเล่นบาดเจ็บเยอะครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลเองเนี่ยกลายเป็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยเล่นดีนะเล่นดีเลยล่ะคือเอาเป็นว่าในช่วง เจ็ดแปด แมตช์หลังสุดนะครับ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา มีสะดุดกับคริสตัลพาเลซนะครับผมที่ฟอร์มเริ่มมาแรงในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นเนี่ยพวกเขาไม่พลาดท่าให้ใครเลยนะฮะสามเกมหลังสุดยังคงไร้พ่ายครับจากการชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งในเกมล่าสุดนะฮะที่เปิดบ้านเสมอกับไบรตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมแรกเจอกันครับนิวคาสเซิลก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับเปิดเซนต์เจมส์พาร์คเอาชนะแมนยูไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับก็เป็นนิวคาสเซิลครับที่บุกไปเอาชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่สนามแห่งนี้ได้ด้วยสามประตูต่อศูนย์นะครับเท่ากับสองเกมล่าสุดที่เจอกันในฤดูกาลนี้นี่คือนิวคาสเซิลเนี่ยยังไม่เสียประตูแล้วก็ชนะกับแมนยูทั้งสองเกมนะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ทั้งสองทีมเนี่ยตัวเจ็บก็ถือว่าค่อนข้างเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลทีมเยือนก่อนนะครับวันนี้จะไม่มีเกมรับครับอย่างสเวนบอตแมนนะฮะจามาลาเซเลสนะครับพวกนี้เจ็บนะครับผมแล้วก็กองกลางครับลุยส์ไมลี่แมตต์ทาร์เกตพวกนี้ยังเจ็บอยู่นะครับรวมถึงกองหน้าอย่างโจวิลล็อกด้วยที่ต้องรอเช็คฟิตอเล็กซานเดอร์อีซักพวกนี้เช็คฟิตหมดครับฟาเบียนชาคารัมวิลสันประมาณนี้นะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูครับแผงเกมรับยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์เลนเดเลิฟแฮร์รี่แม็กควายนะฮะผมราฟาเอลวารานครับสามตัวนี้เนี่ยเจ็บชัวร์นะฮะลุคชอเมสันเมาส์ไทเลอร์มาลาเซียก็เจ็บครับอาจจะแอบลุ้นเล็กๆครับในรายของลิซโดรมาร์ติเนสนะครับว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่านะฮะรวมถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสอามัดดิโอโลมาคาร์เดฟอร์ดด้วยนะครับโอ้หลายตัวเลยครับมีปัญหาว่าแล้วก็มาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงดีกว่าครับวันนี้เจ้าถิ่นครับของเอริกเทนฮากนะฮะจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับผู้รักษาประตูเป็นอังเดรโอนาน่าเซนเตอร์ฮาฟวันนี้ถอยคาเซมิโร่มาเป็นเซนเตอร์คู่กับจอห์นนี่อีแวนเหมือนเดิมครับแบ็คขวาเป็นอารอนวันบริซาก้าแบ็คซ้ายเป็นดิเอโกดาโลกลางรับคู่เป็นสกอตแม็กโทมิเน่กับคอบบี้ไมนูกลางรุกสามตัวครับเป็นอามัดดิโอโลบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็อาเลนโดรกานาโชนะครับส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นราบุสฮอยลุนขณะที่นิวคาสเซิลครับวันนี้เอ็ดดี้ฮาวจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูจะเป็นมาตินดรูบัฟกาเซนเตอร์ฮาฟเป็นเอมิลคราฟกับแดนเบิร์นครับแบ็คขวาเป็นวาเลติโนลิราเมนโตแบ็คซ้ายเป็นลุยส์ฮอลกลางสามตัวครับนำทัพโดยบรูโน่กีมาไรส์โจลิงตันแล้วก็เอลเลียตแอนเดอร์สันครับสามเกมรุกวันนี้ถ้าอเล็กซานเดอร์อิซักเช็คฟิตผ่านจะลงสนามเป็นตัวเป้าครับเล่นร่วมกับทางด้านของฮาวิบานแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะฮะก็เอาตรงๆผมว่าแมนยูน่าจะมีหลอนน่ะเพราะว่าสองเกมที่เจอกันไปในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาแพ้นิวคาสเซิลทั้งสองเกมเลยนะครับแล้วแถมมันมีเกมที่แพ้ในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้ด้วยศูนย์ต่อสามอ่ะเออแล้วก็สถิติของแมนยูครับในฤดูกาลนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยพวกเขาชนะแค่สิบหกเกมเท่านั้นเองซึ่งผมบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆครับที่เอริกเทนฮากจะทำทีมจบฤดูกาลนี้ด้วยการมีชัยชนะในลีกนะฮะน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันนี้เกิดนะแมนยูแพ้นิวคาสเซิลอีกครับจะเป็นการแพ้ในลีกไปกลับให้กับสาลิกาดงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกด้วยฮะโอ้วันนี้นี่เราอาจจะได้เห็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของแมนยูในหลายๆมิติเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าเก้าอี้ของเอริกเทนฮากนี่ร้อนจัดๆนะครับแล้วยิ่งฟอร์มนิวคาสเซิลช่วงหลังคุณดูนะแปดเกมหลังสุดในลีกชนะห้าเสมอสองแพ้หนึ่งครับผม เออดันมาฟอร์มดีในช่วงท้ายด้วยครับแล้วเอาตรงๆส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบตัวผู้เล่นของนิวคาสเซิลมากกว่าแมนยูนะถ้าพูดถึงตัวที่แบบมันลงสนามได้ในวันนี้นะครับผมพอตัดตัวเจ็บออกไปเนี่ยคือนิวคาสเซิลกลายเป็นดูดีกว่าเลยโดยเฉพาะเกมรุกอะครับอย่างพวกอเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะพวกแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยคือผมว่าเล่นดูแล้วเนี่ยยังมีความอันตรายมากกว่าแมนยูเยอะครับเล่นบอลน้อยจังหวะต่อบอลเร็วเข้าทำเร็วครับแมนยูยังผมว่ายังไม่ค่อยทรงประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ในเรื่องของเกมรุกวันนี้สิ่งเดียวที่ได้เปรียบคือการได้เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดครับแต่หลายๆเกมในโอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูก็เละมาให้เห็นพอสมควรเหมือนกันนี่ก็ยังไม่รวมถึงฟุตบอลคาราบาวคัพนะที่แพ้ก็ให้กับนิวคาสเซิลไปในฤดูกาลนี้ศูนย์ประตูต่อสามด้วยนะครับผมว่าวันนี้นิวคาสเซิลไม่แพ้แล้วกันนะฮะผมอ่านว่าโอกาสจบเสมอสูงแต่เปอร์เซ็นต์ที่สูงพอๆกันก็คือนิวคาสเซิลมีโอกาสบุกมาเอาชนะแมนยูได้ต้องยอมรับว่าผมอะได้มีโอกาสดูทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยเล่นมาตลอด สองสาม เกมที่ผ่านมานะครับทั้งเกมที่ชนะเสมอแพ้ ผมดูแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยเล่นดีใช้ได้เลยครับผมเกมรุกรวดเร็วคล่องแคล่วมากผมเล่นแล้วเห็นแล้วดูแล้วถูกใจอะว่าอย่างนั้นนะฮะเอาว่าถ้าแมนยูสภาพนี้ผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับอย่างดีก็แค่เสมอครับมีโอกาสแพ้คาบ้านสูงด้วยเช่นกันอัตราต่อรองเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับผมชอบนิวคาสเซิลทีมเยือนมากกว่าวันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับสกอร์ที่คาดยังมองว่ามุมเสมอมีสูงอยู่นะครับก็น่าจะเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าให้ลงทุนสักทีมยังมองว่านิวคาสเซิลน่าลงทุนกว่านะครับคู่นี้ให้อยู่นิวคาสเซิลทีมเยือนราคาเสมอครับถัดมาคราวนี้ไปดูศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างนะครับตีสามตรงทั้งสองคู่เลยเริ่มที่คู่แรกครับเซลตาบิโก้วันนี้เปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาครับผม ทั้งสองทีมยังถือว่าเป็นบอลมีผลด้วยกันทั้งคู่นะครับด้วยจุดประสงค์ที่ต่างกันครับเจ้าถิ่นเซลตาบิโก้เนี่ยปัจจุบันรั้งอยู่ที่สิบเจ็ดนะฮะสามสิบห้านัดมีสามสิบสี่คะแนนยิงสี่สิบเสียห้าสิบสามครับประตูได้เสียติดลบสิบสามลูกแน่นอนครับพวกเขายังต้องดิ้นรนในการตกชั้นอยู่นะฮะเพราะว่าแต้มเนี่ยห่างจากกาดิสครับทีมละสิบแปดอยู่ห้าคะแนนแต่แมตช์การแข่งขันที่เหลืออยู่สามเกมเนี่ยคือมันมีแต้มให้กาดิสเก็บอีกเก้าแต้มนะครับดังนั้นเนี่ยยังมีโอกาสแซงได้อยู่นะฮะเซลตาบิโก้ยังมีโอกาสตกชั้นอยู่ครับส่วนทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาครับผมปัจจุบันรั้งอยู่ที่ห้าครับสามสิบห้านัดหกสิบสองคะแนนยิงห้าสิบเจ็ดเสียสามสิบห้านะครับประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบสองลูกครับผมก็ถ้าดูจากแมตช์การแข่งขันเนี่ยพวกเขายังมีโอกาสที่จะแซงแอตมาดริดครับขึ้นไปจบอันดับสี่นะฮะจะได้ไปเล่น ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้าอยู่นะครับเพราะว่าแต้มเนี่ยมันยังพอที่จะแซงได้ถึงแม้ว่าจะยากเย็นสักหน่อยก็ตามแต่นะครับผมแต่ก็ยังถือว่ามันมีลุ้นอยู่ครับแต่ผลงานช่วงหลังอาจจะสะดุดเยอะหน่อยครับบินเบานี่ห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะฮะก็เป็นทีมที่เสมอเยอะครับบินเบาฤดูกาลนี้ขณะที่เซลตาบิโก้ครับช่วงหลังเริ่มมีชนะให้เห็นบ้างเหมือนกันนะครับห้าเกมหลังสุดนี่ชนะแพ้ชนะแพ้สลับมาเรื่อยนะฮะเป็นการชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับเกมล่าสุดนี่ก็แหมบุกไปแพ้แอตมาดริดมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับไม่ช่วยแอตเลติกบิลเบาตัดแต้มทีมตาหมีเลยเนาะ นัดแรกเจอกันในช่วงต้นฤดูกาลครับบิลเบาทำได้ดีกว่าตามคาดนะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนสี่ประตูต่อสามแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าบอลคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นในลักษณะของบ้านใครบ้านมันซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเทียบฟอร์มฤดูกาลนี้แน่นอนบิลเบายังคงดูดีกว่าครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ทางฝั่งทีมเยือนจะไม่มียูริเบริเช่ครับกองหลังตัวหลักของทีมนะฮะที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับสะสมใบเหลืองครบห้าใบเรียบร้อยแล้วก็กองหน้าตัวเก่าครับอย่างกอค่ากูรูเซต้านะครับตัวผลิตสกอร์ของทีมเลยนะฮะรวมถึงมิดฟิลด์อย่างออยฮันซันเซตวันนี้ก็จะไม่สามารถลงสนามได้เช่นกันนะครับเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะอาจจะต้องรอดูนะต้องเช็คฟิตนิดนึงส่วนทางฝั่งของเซลตาบิโก้ครับวันนี้ตัวเจ็บเซตเดิมเลยนะครับผมก็คือทางด้านของโจเซฟไอดูครับกองหลังกาน่านะฮะอันนี้โหเจ็บมาหลายเดือนมากๆแล้วแล้วก็ทางด้านของมิเฮโลริสติกนะอีกหนึ่งรายนะครับสำหรับกองหลังทีมชาติเซอร์เบียนะฮะสองตัวนี้เจ็บนะครับเพราะนั้นโดยรวมจริงเซลตาบิโก้ผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างจะสภาพทีมโอเคอยู่นะโดยวันนี้เจ้าถิ่นนะครับผมกุนซือคลอดิโอกีรอเดสครับจะใช้ระบบ สาม สี่ สาม ฮะผู้รักษาประตูเป็นวิเซนเต้เกวต้าเซนเตอร์ฮาฟสามตัวครับเป็นอูไนนูนเยสคาร์ลสตาเฟลแล้วก็จาริสันนะครับกลางสี่ตัวครับเป็นออสการ์มินเกซ่าฟานเบอร์ทรานไดเมนโรดิเกสแล้วก็ฮูโกอาวาเรสครับสามเกมรุกตัวบนจะใช้เป็นทางด้านของโจนาธานบัมบ้ายอร์เกนสตาร์ลาเซนแล้วก็ยาโกอัสปาสนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับผมแอตเลติกบิลเบาของเออร์เนสโตบาเบเด้ครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮะผู้รักษาประตูเป็นอูไนซีมงสถาเป็นดานิเอลวิเวียนครับเยรายอาวาเรสแบ็คขวาออสการ์เดมาโกสแบ็คซ้ายอินิโกเลกูเอกลางคู่ครับกลางรับคู่นะครับเป็นทางด้านของเบอร์นาร์ดปราดอสกับมิเกลเวสกาเกมรุกสามตัวบนเป็นอเล็กซ์เบริงเกอร์อูไนโกเมสแล้วก็นิโก้วิลเลียมครับแล้วก็ใช้หน้าเป้าเป็นอินากิวิลเลียมก็ยังคงนำทัพมาโดยพี่น้องตระกูลวิลเลียมเหมือนเดิมนะฮะซึ่งวันนี้ครับถ้าเกิดบิลเบาเก็บสามคะแนนได้นะครับสิ่งแรกที่จะการันตีก็คือจะการันตีการไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าทันทีครับและก็จะยังมีลุ้นนะครับที่จะแย่ง อันดับสี่จากแอตเลติโกมาดริดอีกด้วยนะฮะเผื่อลุ้นได้ไป ยู ซี แอล ดังนั้นต้องเน้นนิดนึงแต่เซลตาบิโก้แกก็ต้องเน้นเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเซลตาบิโก้สามารถเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้นะครับก็การันตีเหมือนกันครับที่จะรอดตกชั้นเช่นกันวันนี้ก็น่าจะสนุกนะครับเพราะเซลตาเองผลงานในบ้านนะถ้าเทียบกับทีมที่อยู่ในระดับท้ายตารางก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับสิบสี่เกมเหย้าในลีกเนี่ยชนะสามเสมอสี่แพ้เจ็ดนะครับผมคือแบบเอาเป็นว่าพวกเขาเนี่ยสามารถทำเงินให้กับท่านได้ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะกลมๆนะเกมในบ้านแล้วบิลเบาช่วงหลังนี้ก็สะดุดเสมอเยอะบ่อยด้วยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเซลตาบิโก้ก็ยังเป็นทีมหนึ่งครับที่มักจะมีผลงานไม่ค่อยดีครับกับการเจอทีมใหญ่นะฮะผมก็สังเกตได้ครับเจอแอตมาดริดแพ้ฮะเจอทางด้านของเรอัลมาดริดแพ้เจอบาร์เซโลนาแพ้ครับเจอคิโรนาเจอโซซีแดดแพ้ครับคือเจอทีมใหญ่เมื่อไหร่ส่วนใหญ่จะโดนอ่ะไม่รอดครับหนึ่งในนั้นที่เป็นทีมใหญ่ก็คือแอตเลติกบิลเบานะเพราะว่าก็เป็นทีมหัวแถวเหมือนกันนะครับคือถ้าบิลเบาเนี่ยไม่ชนะเซลตาบิโก้วันนี้จะกลายเป็นทีมเดียวเลยนะในใน top seven อ่ะของของทางฝั่งของสเปนครับที่ไม่ชนะเซลตาบิโก้ ผมเชื่อว่าวันนี้บิลเบาทำได้นะคือด้วยความที่พวกเขายังเป็นบอลที่เคี่ยวมากกว่านะครับอาจจะไม่ง่ายครับแต่ถึงที่สุดผมว่าบุกมาเก็บสามคะแนนได้นะแล้วที่สำคัญคืออัตราต่อรองมันไม่ได้แพงเลยครับเปิดมาเนี่ย ทีมเยือนบิลเบาต่อเสมอนะครับผมไม่ต่อลูกเสมอก็ไม่เสียหายอ่ะดังนั้นเนี่ยผมว่าอย่างแย่มันก็แค่เสมออยู่แล้วคงไม่ถึงขั้นแพ้เซลตาคาทินนะครับเซลตาเองเอาตรงๆเนี่ยได้หนึ่งคะแนนก็ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจแล้วล่ะผมว่าก็โอกาสรอดนี่ก็ครึ่งตัวละเกินครึ่งตัวไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ขอเชียร์บิลเบาดีกว่านะครับทีมที่มีเกรดดีกว่าแล้วก็เขาเรียกว่ายังมียังมีผลอยู่นะในการลุ้นไปฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่นะครับผมเชื่อว่ายังทำได้ดีกว่านัดนี้ให้เชียร์แอตเลติกบิลเบาทีมเยือนนะฮะราคาเสมอนะครับราคาเสมอเท่านั้นนะจะได้ไม่เสี่ยงนะครับสกอร์ที่คาดผมมองว่าบุกมาเฉือนเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมชิวๆไปฮะ และอีกหนึ่งคู่ที่เตะพร้อมกันเวลาตีสามตรงนะครับเป็นเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับทางฝั่งเกตาเฟ่เนี่ยไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับปัจจุบันอยู่ที่สิบครับสามสิบห้านัดสี่สิบสามคะแนนยิงสี่สิบเอ็ดเสียสี่สิบแปดประตูได้เสียติดลบเจ็ดนะครับผมแต่ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนเนี่ยก็ยังมีผลนะครับปัจจุบันพวกเขารั้งอยู่ที่สี่ครับสามสิบห้านัดเจ็ดสิบคะแนนยิงหกสิบสี่เสียสามสิบเก้าประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ยี่สิบห้าลูกนะครับผมและวันนี้ถ้าแอตมาดริดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้ครับจะการันตีไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าทันทีนะครับไม่ต้องสนผลของอีกคู่ระหว่างเซลตาบิโก้กับบิลเบาเลยนะฮะก็สองคู่นี้เนี่ยผลมันจะลิงก์กันนะครับผมช่วงหลังแอตมาดริดถือว่าผลงานดีด้วยนะฮะชนะมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วหนึ่งในนั้นคือการชนะบิลเบานะฮะทีมคู่แข่งในการชิงอันดับสี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยชนะมายอร์กาแล้วก็ชนะเซลตาบิโก้ตามลำดับนะครับโอ้ช่วงหลังเล่นดีครับขณะที่เกตาเฟ่เองครับสองเกมล่าสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับผมมีช่วงหนึ่งเหมือนจะฟอร์มดีขึ้นมาแต่สองเกมล่าสุดก็แพ้ให้กับบิลเบาแล้วก็กาดิสไปในเกมล่าสุดนะฮะช่วงหลังๆมีความรู้สึกเหมือนเกตาเฟ่ปล่อยจอยแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรแล้วนะครับถึงกระนั้นเองเนี่ยคู่นี้เจอกันทีไรสนุกตลอดนะครับผมนะแมตช์แรกที่เจอกันช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยก็ที่วันตานี่เสมอไปสามประตูต่อสามนะครับกินกันไม่ลงแต่โอเคแหละ head to head โดยรวมแอตมาดริดยังคงดูดีกว่าเยอะครับสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมครับทางฝั่งทีมเยือนก่อนนะฮะตัวเจ็บเซตเดิมเลยครับทางฝั่งของแอตมาดริดฮะไม่ว่าจะเป็นโทมัสเลอมาราเอลโมลิน่าแล้วก็วิโตโลนะครับไม่มีผลกับทีมนะครับถือว่า full team ฮะส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่นะครับวันนี้ตัวเจ็บก็เซตเดิมๆเหมือนกันครับแต่ก็เป็นตัวหลักครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฮวนอิเกลเซียสบอคามาโยราวเจเน่โดมิงกอสดูอาเต้นะฮะรวมไปถึงทางด้านของมาโรอารัมบารีครับที่พูดมาเนี่ยคือเป็นตัวที่เจ็บมาเกินสองเดือนแทบทุกตัวนะครับผมว่าก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับทีมสักเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับผมทางฝั่งทีมเยือนก่อนแล้วกันฮะแอตมาดริดของเดียโก้ซิเมโอเน่ครับจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูเป็นแยนโอบลักสามเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเป็นเอเซลวิเซลโฮเซมาริกิเมเนสแล้วก็มาเรโอเฮอร์โมโซ วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นนาโฮเอลโมลิน่านะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นโรดิโกริเคลเม่กลางสามตัวตรงกลางครับผมค่อนข้างแน่นเลยฮะโรดิโกเดอพอลโกเก้แล้วก็มาคอสจอเรนเต้คู่หน้าวันนี้เป็นอาวาโรโมราตาจับคู่กับอองตวนกริสมันนะครับส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับกุนซือโฮเซ่บอร์ดาลัสวันนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดโซเรียเซนฮาฟครับเป็นเจเน่กับโอมาอัลเดเรเต้แบ็คขวาเป็นทางด้านของโฮเซ่อังเคลคาโมนาแบ็คซ้ายเป็นเดียโกริโก้ครับกลางสี่ตัวครับผมก็มีเมสันกรีนวูดอิลักซ์มาริบ้าลุยส์มิล่าแล้วก็ออสการ์โรดิเกสนะครับหน้าต่างเป็นเนมันยามักซิโมวิชแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางด้านของไฮเมมาต้านะครับก็อยากจะบอกว่าเมสันกรีนวูดนี่โดดเด่นมากนะกับเกตาเฟ่ในฤดูกาลนี้นะครับผมแทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวหลักเลยอะว่าอย่างนั้นฤดูกาลนี้ลงสนามไปสามสิบเกมครับยิงแปดแอสซิสต์หกนะครับผมแล้วก็ scoring นะฮะก็คือคะแนนเฉลี่ยนะฮะต่อหนึ่งนัดเนี่ยอยู่ที่เจ็ดกว่าๆเลยนะครับถือว่าเล่นดีแบบโดดเด่นมากๆฮะแล้วบางท่านอาจจะไม่รู้นะคือแกดังมานานนะครับปัจจุบันแกเพิ่งอายุยี่สิบสองเองนะยังเด็กอยู่เลยฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับต่อให้วันนี้เกตาเฟ่เล่นในบ้านก็ไม่ใช่เกมง่ายเลยครับกับการเจอทีมตราหมีที่ช่วงหลังฟอร์มดีและบอลมันยังมีผลครับคือต้องการสามคะแนนวันนี้เพื่อให้ทุกอย่างมันจบๆไปอ่ะสำหรับทางฝั่งทีมเยือนไอ้นัดแรกที่เกตาเฟ่บุกไปเสมอได้ก่อนที่ว่านตาสามต่อสามอ่ะมันเป็นช่วงเขาเรียกว่า golden period นะครับก็คือช่วงที่แบบเกตาเฟ่ฟอร์มดีมากๆนะฮะแต่ตอนนี้มันผ่านจุดนั้นมาละผมว่าเกตาเฟ่ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเกมเยือนหรือเกมเหย้านะครับต่างกับแอตมาดริดที่ช่วงหลังกลายเป็นว่าเร่งฟอร์มดีขึ้นมาได้แบบน่าเหลือเชื่อนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเกมรุกเนี่ยบุกมาทีไรมีลุ้นทุกจังหวะเลยแถมแรงจูงใจในการเล่นก็มีมากกว่าเกตาเฟ่ที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับอีกทั้งเกตาเฟ่เองเนี่ยฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เล่นในบ้านไม่ดีเหมือนที่ผ่านมานะครับพวกเขาเสียประตูในบ้านในช่วงสิบห้านาทีแรกเยอะที่สุดในลีกเลยนะฮะอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยยกให้เลยเป็นสถิติที่ไม่ดีแต่ให้เป็นอันดับหนึ่งครับแอตมาดริดดูดีกว่าครับแล้วก็แรงจูงใจมีมากกว่าตัวผู้เล่นก็ดีกว่าด้วยนะครับผมเชื่อว่าตราหมียังคงดูดีกว่าถ้าจะเลือกลงทุนผมยังมองว่าการลงทุนทีมเยือนดูแล้วน่าสนใจกว่าเยอะเลยครับอัตราต่อรองทีมเยือนบุกต่อครึ่งควบลูกนะครับผมว่าพอเชียร์ได้อยู่นะหนึ่งลูกได้ตังค์เนี่ยโอเคอยู่ครับคู่นี้เนี่ยก็ขอเชียร์แอตมาดริดทีมเยือนราคาครึ่งควบลูกแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดผมอ่านว่าตราหมีบุกมาชนะได้นะแบบสบายครับสองประตูต่อศูนย์ครับผมเรียบร้อยนะครับสี่คู่ตามนี้เลยนะฮะมาทวนอีกรอบนึงครับคู่แรกครับผมให้อยู่เจ้าถิ่นไบรตันนะครับราคารองปอปอคู่ที่สองครับผมให้อยู่ทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับราคาเสมอคู่ที่สามครับผมให้อยู่ทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาราคาเสมอและคู่สุดท้ายครับอยู่ต่อแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนราคาครึ่งควบลูกนะครับก็ประมาณนี้จัดไปนะฮะยังไงลองดูแล้วกันนะครับและเน้นย้ำอีกทีครับกิจกรรมทายผลสกอร์สามคู่วันนี้นะครับไบรตันเชลซีแมนยูนิวคาสเซิลแล้วก็เกตาเฟ่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับผม สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไป หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ วี ไอ พี ของผมนะครับติด แฮชแท็ก บูมบอลเต็งให้ครบถ้วนด้วยอันนี้สำคัญมาก แฮชแท็ก คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับไม่ใช่ตัวแอดนะผมเห็นบางคนเนี่ยติดมาผิดพิมพ์ผิดนะครับผมเดี๋ยวจะเสียประโยชน์เอานะครับแล้วก็คู่แจกสองร้อยของผมก็คือแมนยูกับนิวคาสเซิลตามนี้นะครับทุกคนครับโอเค ไปพักผ่อนครับวันนี้เดี๋ยวไปดูบอลสนุกๆกันนะฮะรอบดึกถ้าเกิดใครดูได้แนะนำให้ดูคู่แมนยูนิวคาสเซิลผมว่ามันแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ